สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่สถานีรถไฟนครราชสีมาค่ะ ที่หน้าสถานีรถไฟนครราชสีมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีรถจากไอน้ำฮานุแมกหมายเลข 261 จอดเด่นเลยค่ะ แหม่แต่มารอบนี้เนี่ยสีซีดไปเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในย่านสถานีกันต่อเลยค่ะ ในอนาคตเนี่ยก็ไม่รู้นะคะว่าตัวอาคารสถานีนครราชสีมาเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน เพราะต้องรองรับทั้งรถไฟทางคู่ รถไฟความเร็วสูง ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ในย่านนี้เนี่ยก็จะมีชานชาลาทั้งหมด 15 ชานชาลาเลยค่ะ ถือว่าใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็จะมีรถเนี่ยจอดอยู่มากมายเลย ทั้งรถปูน TPI รถตู้คอนเทนเนอร์ และก็มีตู้รถไฟเก่าๆด้วยค่ะ
เดี๋ยวรอซื้อรถสีก็ได้แป๊บเดียว ขอสัก5 นาที
แม่ คุณปู่ GE เร่งแซงรถดีเซลราง RHN เลยนะคะ รู้สึกว่ารถดีเซลราง RHN ชุดนี้กำลังออกไปตั้งขบวน เพื่อรอเปลี่ยนขบวนรถกับขบวนรถท้องถิ่นที่ 431 ที่มาจากชุมทางแก่งคอยค่ะ ส่วนคุณปู่ GE ก็น่าจะเป็นรถจากสับเปลี่ยนในย่านนี้นะคะ ขบวนรถดีเซลราง RHN ที่มารอเปลี่ยนเนี่ยกำลังเข้าชานชาลาที่ 1 ค่ะ มาแล้วนะคะขบวนรถท้องถิ่นที่ 431 ต้นทางสถานีแก่งคอย ปลายทางสถานีขอนแก่นกำลังเข้าชานชาลาที่ 2 เพื่อมาขนถ่ายผู้โดยสารให้เปลี่ยนไปขึ้นรถที่จอดอยู่ในชานชาลาที่ 1 เมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนสาเหตุที่เปลี่ยนรถก็น่าจะมีรถคันใดคันหนึ่งในชุดนี้เนี่ยชำรุดเลยเปลี่ยนยกชุดจะไวกว่าการทำสับเปลี่ยนคันที่ชำรุดเข้าออกค่ะ
เดินทางไปยังปลายทางสถานีขอนแก่น
ผู้โดยสารเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนขบวนรถ
ให้ท่านนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นบนขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่
ต้องลำบากนิดนึงนะคะ
1 ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการขนถ่ายผู้โดยสารค่ะ มีขบวนรถเข้ามายังชานชาลาที่ 3 อีกขบวนหนึ่งค่ะ เป็นรถจากทางตองหมายเลข 4415 ทำขบวนรถธรรมดาที่ 234 ต้นทางสถานีสุรินทร์ปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถท้องถิ่นที่ 431 ก็ออกไปยังขอนแก่นต่อ และรถดีเซลราง RHN ที่ชำรุดก็วิ่งกลับไปยังโรงซ่อมรถนครราชสีมาต่อไปค่ะ มีรถเข้ามาอีกขบวนแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นรถสินค้าบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ เดี๋ยวรอดูใกล้ๆนะคะ ว่าจะเป็นขบวนอะไร เป็นขบวนรถสินค้าบรรทุกเกลือ ขบวนที่ 598 ต้นทางสถานีบ้านกระโดน ปลายทางสถานีมาบตาพุด รถจากอันตอมหมายเลข 4124 ค่ะ ในตู้คอนเทนเนอร์เนี้ยก็จะบรรทุกเกลือนะคะ การขนส่งด้วยรถไฟเนี่ยเที่ยวหนึ่งขนส่งได้เยอะกว่ารถพ่วงและรถ10ล้อ ถือว่าคุ้มจริงๆเลยนะคะ ท้ายขบวนเนี่ยก็จะเป็นรถบพหดัดแปลงเอากระดองรถพห4ล้อมาวางใส่บนรถ8ล้อค่ะทำให้มีพื้นที่ด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยเหลือเหมาะกับการนั่งชมวิวท้ายขบวนจริงๆเลยค่ะ หลังจากดูรถในย่านสถานีกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามสถานีค่ะ เพื่อไปดูรถย่านช่างกลกันบ้างนะคะ ในฝั่งนี้ก็จะมีจุดเช็คอินถ่ายรูปเนี่ยสวยๆเยอะเลยค่ะ และก็ยังมีป้าดาจอดอยู่ด้วยค่ะ เป็นรถจากดาวเป็นต่อหมายเลข 535 คันนี้เนี่ยรถเนี่ยปลดระวางแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้งานแล้ว จึงมาจอดไว้ให้ถ่ายรูปกันค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศย่านสถานีรถไฟนครราชสีมานะคะ ช่วงเช้าๆค่ะ เวลาประมาณ8โมงเศษๆค่ะ เดี๋ยวเรากลับกันแล้วไปสถานีอื่นต่อนะคะ ไปที่อื่นกันต่อเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย